สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนปีหกหกนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม บรรยากาศวันนี้นะครับ วันนี้วัวเข้าไม่เยอะนะครับ บางๆนะครับ อากาศก็จะครึ้มหน่อยครับ ฝนตกครับ วันนี้นะครับ ตลาดไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับวัวก็เข้าน้อย วันนี้ในห้างก็ไม่ค่อยเข้ามากันเยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ เราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมว่าวันนี้ราคาจะเป็นยังไงค้าขายคึกคักไหมเอ่ยนี่นะครับผมนี่ครับวัวตัวนี้ครับตัวผู้นะครับ <coughs> หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยโอ้ยพันขากูซะน้องนะ <laughs> นี่นะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวผู้ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแม่ลูกนะครับ ลูกตัวผู้นะครับนี่แม่ตัวขาวนี่นะครับ อันนี้สามหมื่นห้าห้าร้อยบาทนะครับ
แม่ลูกใช่เดี๋ยวเงินน้ำไป
อันนี้ก็หมื่นห้าวัวตัวผู้ อันนี้ก็หมื่นหมื่นสองห้าร้อยนะครับ ราคาวัวผู้ วันนี้รู้สึกว่าจะอ่อนลงนะครับ อันนี้แม่ลูกนะครับ สามหมื่นห้าห้าร้อยนะครับ ลูกตัวผู้นะครับ มาแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับผม โซนนี้ก็จะมีทั้งควายครับกับวัวนะครับผม เป็นก็มีทั้งแม่ลูกนะครับ วัวผู้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศวัวก็จะบางๆหน่อยนะครับผม อันนี้ดูจากมุมสูงนะครับวัวก็จะมีอยู่เป็นหย่อมๆนะครับผม วันนี้นะครับในห้างก็เข้ามากันน้อยนะครับผม นี่แหละก็เป็นบรรยากาศของตลาดสมเด็จวันนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้มาแบบสั้นๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ